พริกเป็นพืชเศรษฐกิจที่มีการส่งออกและการแปรรูปในอุตสาหกรรมอาหาร แต่กลับพบปัญหาสารตกค้างบนพริก ที่เกิดจากการใช้สารเคมีกำจัดโรคและแมลงรวมถึงไส้เดือนฝอยรากปม จะดีแค่ไหนหากเรามีผลิตภัณฑ์สารสกัดธรรมชาติ เพื่อใช้กำจัดไส้เดือนฝอยให้ราบคาบ คณะผู้วิจัยจึงได้พัฒนาผลิตภัณฑ์สารสกัดหญ้าแฝกหอมที่มีมาตรฐาน เพื่อใช้ควบคุมไส้เดือนฝอยรากปม ในแปลงผลิตพริก และปัจจัยการผลิตด้วยระบบไบโอรีแอคเตอร์เพื่อเป็นวัตถุดิบคงคุณภาพสารสำคัญเพื่ออุตสาหกรรม จนได้ต้นแบบผลิตภัณฑ์ และข้อมูลประสิทธิภาพสารสกัดหญ้าแฝกหอม สายพันธุ์สงขลาสามในรูปแบบผง เพื่อใช้ในแปลงผลิตพริกที่ส่งผลต่อการพัฒนาที่ยั่งยืนด้านการเกษตร ส่งเสริมเศรษฐกิจชีวภาพ และลดปัญหาสารตกค้างบนผลผลิตทางการเกษตร ขณะเดียวกันยังเป็นการเพิ่มมูลค่าหญ้าแฝกหอม ทำให้เกษตรกรผู้ปลูกหญ้าแฝกมีตลาดรองรับที่กว้างขึ้น ทำให้มีรายได้ที่เพิ่มขึ้นอีกทางหนึ่ง สวก งานวิจัยใช้ได้จริง